โอ้เพิ่นว่าหึงผัวนี่แล้วกูสิบอกให้สิหึงออกหน้าออกตาหลาย ผัวสูนั่น บ่แม่นสูผัวมึงอ่ะ อาจสิบ่ได้ผู้หล่ออั่นสำหรับคนอื่นก็ได้นะ หังแต่ไปหึงเหงาเหงาใส่เขาเขาหังแต่เฮ็ดใส่มึงอย่าปึกหลายอีห่ามึงหึงบ่หวงนั่นกลับไปฮอดบ้านทุกคนไปคุยกัน ตกลงกันกับผัวมึงนั่นบ่แม่นมึงไปหึงใส่คู่กรณีมือที่สาม ส่วนอีนั่นมันสิเขี้ยวน่ะเรื่องของมันก่อน มึงต้องคุมคนเจ้าของก่อน แล้วเนี่ยมึงสิไปหึงเรื่องคนอื่นเนื้อหันเป็นเรื่องเป็นเล่าวไปอีห่ามึง บ่รู้กาละเทศะหึงให้แม่มันได้หน้าหยังกลับห้องไปมึงไปจัดการมึงไปจับมันตอนเลยก็ได้ มึงแพงมึงหวงนะมึงฮ้อนไว้คือห่อสมหมูอีห่าใหญ่มาเห็นคนอื่น โอ้ยกูละงึดหลาย หึงก็หึงคักหึงโพด จะแม่นเพิ่นหล่อคักผัวเพิ่น